ชาวต่างชาติอยู่ในไทยนานเกิน 3 เดือน สามารถซื้อคอนโดแลกถือวีซ่าระยะยาวขึ้นได้ ก็คือเป็นการเปลี่ยนกฎของประเทศไทย ข่าวนี้ก็คือวันที่ 21 กันยายนนะครับเดี๋ยวลิงก์ของข่าวทุกอันเราจะลงเอาไว้ใต้วิดีโอนะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยชาวต่างชาติสามารถซื้ออสังหาในไทยได้เฉพาะนะซื้อในชื่อตัวเองเฉยๆนะไม่ได้ซื้อผ่านชื่อคนอื่นนะเฉพาะคอนโดมิเนียมเท่านั้นเอง ตอนนี้คือนโยบายของรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาซื้ออสังหาในไทยให้มากยิ่งขึ้น ฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่าเขาพยายามจะเปลี่ยนกฎซึ่งแลกถือวีซ่ายาวตรงเนี้ยลุ้นเกณฑ์ซื้อคอนโดแลกถือวีซ่ายาวตรงเนี้ยน่าจะหมายถึง Special Tourist Visa ซึ่งเงื่อนไขอย่างหนึ่งของ Special Tourist Visa คือ Special Tourist Visa หรือ STV ก็คือว่าเขาสามารถอยู่ได้นานที่สุดถึง 270 วัน คือเบื้องต้นอยู่ 90 วันก่อน คือ 3 เดือนแล้วก็สามารถต่ออายุได้อีก 2 ครั้ง คือครั้งละ 90 วัน รวมแล้ว 270 วัน โดยมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของอสังหา หรือมีสัญญาเช่า หรือสัญญาเช่าซื้อที่ผ่อนมาแล้ว ถ้าเกิดผ่อนเกิน 2 ครั้งขึ้นไป ก็เอาแต่อันนั้นอย่างเดียวก็คือโฉนดคอนโด หรือสัญญาเช่าซื้อที่ผ่อนเกิน 2 ครั้ง ถ้าเกิดว่ามีแค่สัญญาเช่า หรือว่าสัญญาเช่าซื้อที่ยังไม่ได้ผ่อนเลย หรือผ่อนแค่ครั้งเดียวก็จะต้องมีหลักฐานการเงินพ่วงมาด้วย ตรงนี้เรากระโดดมาอีกเว็บนึงก็คือเรามาดูเกณฑ์เดิมก่อนนะ ซึ่งในบทความนี้อ๊อฟจะไม่ได้อ่านหมดนะทั้ง2อันเลยเพราะจะเอาเฉพาะใจความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อของเรา การถือกรรมสิทธิ์อสังหาโดยชาวต่างชาติเนี่ยชาวต่างชาติไม่มีสิทธิ์ครอบครองกรรมสิทธิ์ผืนแผ่นดินไทย ชาวต่างชาติสามารถซื้ออาคารชุดได้ก็คือหมายถึงคอนโดมิเนียมในสัดส่วนไม่เกิน 49% ของพื้นที่อาคารทั้งหมดโอ้โหใครจะไปซื้อทั้งตึกใช่ไหมถ้าซื้อทีละห้องอ่ะได้อยู่ และเกิดชาวต่างชาติสมรสกับชาวไทย ชาวต่างชาติสมรสกับชาวไทยจะสามารถซื้อที่ดินได้แต่ต้องซื้อผ่านชื่อคู่สมรสเท่านั้น คือหมายความว่าเขาเป็นคนออกเงินแต่เขาไม่มีสิทธิ์ในที่ดินนั้นเพราะว่าชื่อเจ้าของที่ดินจะเป็นชื่อของคู่สมรสชาวไทยโอเคถ้าเกิดรักกันตลอดก็ดีไปแต่เกิดว่าแยกทางกันทีหลังล่ะเขาก็หมดสิทธิ์เลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่ชื่อเขาอะทีนี้สิ่งที่ชาวต่างชาติสามารถซื้อได้เนี่ยมีอยู่แค่3ประเภทหนึ่งคือคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดเหตุผลเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ดินเนี่ยมันเป็นแค่มันเป็นห้องมันเป็นพื้นที่ลอยฟ้าเฉยๆไม่ใช่ที่ดินถ้าเป็นที่ดินเนี่ยชาวต่างชาติไม่มีสิทธิ์เลยแล้วก็อาคารที่ไม่ติดกับพื้นก็คือถ้าไม่ใช่คอนโดก็ต้องเป็นอาคารที่ไม่ติดกับพื้นคือซื้อเฉพาะห้องคือซื้อที่ดินไม่ได้ แต่ถ้าจะเอาเป็นที่ดินก็คือจะต้องเป็นสัญญาเช่าแบบ30ปีคือเช่ากันเองกับน่าจะเช่าในชื่อของภรรยาก็ได้อะไรเงี้ยคือเช่ากับภรรยาเลยเหมือนทำสัญญาเช่ากับภรรยา30ปีขึ้นไป ครับก็คือบทความนั้นเอาแค่นี้นะก็คือใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับที่เหลือก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลักการนะก็ใครที่ต้องการเจาะลึกก็อ่านเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ก็คือประเทศไทยเนี่ยอย่างที่บอกนะมีนโยบายอยากให้ต่างชาติมาซื้ออสังหามากยิ่งขึ้นแต่ก็ติดที่ข้อกฎหมายว่าซื้อได้เฉพาะคอนโดเพราะมันเป็นอาคารที่ลอยอยู่บนอากาศไงไม่เกี่ยวกับที่ดินฉะนั้นเขาก็เลยให้ซื้อแต่ถ้าเกิดเป็นที่ดินเลยอ่ะมีพื้นดินพื้นแผ่นดินเลยอ่ะยังไงก็ไม่ได้ต้องซื้อผ่านชื่อของภรรยาเท่านั้นคือผ่านชื่อของคู่สมรสเท่านั้นคือในช่วงของภาวะตอนนี้ก็คือเป็นช่วงของการระบาดของโควิด -19 ใช่ไหมประเทศไทยยังไม่ยอมเปิดให้ต่างชาติแต่ก็มีต่างชาติบางกลุ่มที่รัฐบาลอ้างว่าเขาต้องการจะเข้ามาหลบภัยในประเทศไทย อ้าวประเทศไทยยังไม่ให้เข้าแต่มีชาวต่างชาติต้องการเข้ามาหลบภัยรัฐบาลเลยก็เนี่ยแหละเป็นที่มาของ Special Tourist Visa ก็คือพยายามดิ้นเพื่อให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาสามารถเข้ามาอยู่ได้โดยที่มีเงื่อนไขก็คือเนี่ยแหละจะต้องเข้ามาซื้อที่อยู่วงเล็บซื้อได้เฉพาะคอนโดในประเทศไทยก็เป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งของ Special Tourist Visa ก็คือประเทศไทยเนี่ยต้องการเงินเข้ามาหมุนในระบบทดแทนเงินที่หายไปจากการที่นักท่องเที่ยวต่างชาติและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหายไปแบบไม่เหลือโดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวต่างๆการดึงคนต่างชาติเข้ามาจึงเป็นหนึ่งช่องทางในการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนเงินจากชาวต่างชาติให้มากขึ้น คือต้องการเงินของชาวต่างชาติเพราะว่าการซื้ออสังหาเนี่ยมันเป็นการจ่ายมาทีเดียวก้อนใหญ่ใช่ไหมได้เงินมาหมุนเยอะเลยอันนี้เอาพูดเองโดยพยายามให้เกิดการหมุนเวียนเงินให้มากกว่าที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวธุรกิจอสังหาจึงเป็นหนึ่งในธุรกิจที่จำเป็นและเร่งด่วนเพราะว่ามันเป็นเงินก้อนโตไงธุรกิจอสังหาเนี่ยเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอื่นเป็นจำนวนมากคือมีทั้งการก่อสร้างการวัสดุก่อสร้างอะไรอีกบลาบลาสารพัดเลยอ่ะฉะนั้นการดึงชาวต่างชาติเข้ามาในช่วงนี้จึงล้วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหา ครับก็คืออย่างที่บอกนะเป็นมุกของวีซ่า STV นั่นเองที่ต้องการดึงคนเข้ามาซื้ออสังหาแต่ดันใช้ชื่อว่า Special Tourist Visa คือมีคำว่า Tourist แต่คนเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ Tourist เป็นคนที่ต้องการเข้ามาหลบภัยแล้วก็ต้องการซื้ออสังหาด้วย หรือว่านี่คือต้นตอที่ทำให้เกิด Special Tourist Visa เพราะว่าผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์และสมาคมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาได้มีการเข้าพบนายกขอให้ออกมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อและส่วนหนึ่งของข้อเรียกร้องคือการผ่อนปรนให้ชาวต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาในไทยได้มากขึ้นนี่หรือเปล่า ที่มาของ STV ก็คือ STV มีข่าวมาตั้งแต่กลางเดือนกันยาและข่าวที่พูดเนี่ยคือ21กันยาเป็นไปได้นะคือเขามาคุยกันตั้งแต่น่าจะสิงหาแล้วป่ะแล้วก็เขาก็ไปพิจารณาเอ้ยเอามุกไหนดีก็เลยประกาศออกมาเป็นวีซ่า STV คือ Special Tourist Visa ตอนกลางเดือนกันยา หลังจากนั้นไม่กี่วันคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ชาวต่างชาติอยู่ในไทยได้นานถึง270วันหรือ9เดือนโอ้นี่คิดแค่ไม่กี่วันเองเหรอ <laughs> ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดเพียงแต่ต้องกักตัวในสถานที่ที่ได้รับอนุญาตและต้องมีเอกสารยืนยันว่าเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมในไทยด้วยในกรณีที่ไม่ได้พักในโรงแรม คืออย่างนี้ Special Tourist Visa เนี่ยพักโรงแรมก็ได้นะเพียงแต่ว่ามันเป็นที่อยู่หลังกักตัวไงกักตัว14วันจะต้องจองโรงแรม ASQ ตามที่เราเคยพูดข่าวไปเยอะแยะแล้วแต่หลังจากกัก14วันเนี่ยก็คือเขาจะต้องมีหลักฐานการจองในช่วงวันที่เหลือด้วยขึ้นอยู่กับมากี่วันถ้ามา60วันถ้ามา90วันก็หักไป14วันกักตัวแล้วใช่ไหมอีก70กว่าวันที่เหลือคุณต้องมีใบจองโรงแรมอีก70กว่าวันให้เขาดูต้องจ่ายแล้วด้วยนะเพราะเขาใช้คำว่า fully paid เลยในรายการเอกสารสถานทูตอ่ะทีนี้ถ้าไม่ใช่ใบจองโรงแรมเนี่ยก็เนี่ยแหละสัญญาเช่า สัญญาเช่าซื้อหรือโฉนดคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ล่าสุดคณะกรรมการศบศ. คือบริหารเศรษฐกิจในช่วงโควิดเนี่ยรับลูกด้วยการเห็นชอบในหลักการที่มีการนำเสนอมา ผ่อนเกณฑ์ให้มีการพิจารณามีถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติในไทยซึ่งทั้ง3เรื่องดูเหมือนจะเป็นไปในทางเดียวกันคือดึงกำลังซื้อของต่างชาติเข้ามาในประเทศเพื่อชดเชยกำลังซื้อคนไทยที่ลดลงทำให้เกิดรายได้หลายๆธุรกิจในไทยที่ได้รับผลกระทบจากการหายไปของนักท่องเที่ยว ครับตรงนี้เราขอมาต่อที่ข่าวนี้นะครับเราจะเอาเฉพาะใจความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับของเราก็คือสิทธิในการครอบครองคอนโดมิเนียมสำหรับชาวต่างชาติอย่างที่บอกว่าชาวต่างชาติเนี่ยสามารถซื้อคอนโดในไทยได้นะถ้าต้องการซื้อคอนโดก็จะต้องโอนเงินจากธนาคารต่างประเทศโอนมาในธนาคารในประเทศไทยเพราะจำเป็นต้องมีใบเสร็จรับเงินหรือใบรับรองจากธนาคาร เดี๋ยวข่าวนี้เราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับหรือถ้าชาวต่างชาติมีเงินอยู่ในบัญชีไทยจะต้องโอนไปต่างประเทศก่อนแล้วค่อยโอนกลับมาที่ประเทศไทยเพราะเขาจะเอาใบเสร็จที่โอนจากต่างประเทศมาเพื่อป้องกันการฟอกเงินตามข่าวนี้ที่บอก คือสรุปว่าซื้อคอนโดได้ตามปกติแต่ว่าถ้าจะให้สวยงามคือโอนเงินจากธนาคารในต่างประเทศมาธนาคารไทยเพื่อที่จะต้องขอใบเสร็จหรือใบรับรองจากธนาคารนั่นเอง แล้วก็อันนี้ชาวต่างชาติที่สมรสกับคนไทยซึ่งรู้สึกว่านะว่าประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่ที่การที่คนไทยสมรสกับชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่ในความเป็นจริงคือมีคนทำแบบนี้เยอะแต่ทางสังคมภายนอกกลับไม่ค่อยมีคนพูดถึงทั้งที่คนที่สมรสกับชาวต่างชาติเนี่ยเป็นคนที่นำเงินเข้าประเทศมาแบบเยอะแยะมากๆและเราเองก็มีนโยบายส่งเสริมให้ต่างชาติมาซื้อแต่กลับกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยได้เปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่ ครับมาต่อตอนนี้ถ้าชาวต่างชาติสมรสกับคนไทยที่ยังคงสัญชาติไทยไว้ไม่ได้เปลี่ยนก็คือเราก็เป็นคนไทยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนสัญชาตินะสามารถซื้อที่ดินเป็นทรัพย์สินส่วนตัวได้แต่ไม่สามารถซื้อเป็นสินสมรสได้โดยคู่สมรสชาวไทยและชาวต่างชาติต้องทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรร่วมกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานว่าเงินทั้งหมดที่นำมาซื้อที่ดินเป็นสินส่วนตัวของคู่สมรสชาวไทยแต่เพียงฝ่ายเดียวที่บอกไงว่าคือซื้อได้แต่คอนโดนะถ้าจะซื้อเป็นชื่อตัวเองนะหมายถึงชาวต่างชาตินะแต่ถ้าจะซื้อที่ดินจะต้องซื้อเป็นชื่อของคู่สมรสคือซื้อเป็นชื่อของอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้นก็จากมุมของคนที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องนี้มากนะก็มองว่ากฎหมายยังปิดกั้นเพราะว่าเงินที่ซื้อเนี่ยคือจริงๆถ้าในมุมของคู่สมรสเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าถ้าคนรักกัน ยาวนานอยู่แล้วก็เป็นชื่อของภรรยาหรือชื่อของสามีคือชื่อของฝ่ายไทยก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าในมุมของคนที่จ่ายเงินเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่แหละว่าเป็นเงินของเขาแท้ๆแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่สามารถมีส่วนร่วมกันได้คือจะเป็นชื่ออย่างของคนไทยแต่งงานกันเองเนี่ยซื้อทรัพย์สินอะไรเนี่ยก็คือเป็นทรัพย์สินของทั้งคู่คือต้องแบ่งกันคนละครึ่งหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่นี่คือซื้อแล้วก็เป็นของฝ่ายคู่สมรสชาวไทยอย่างเดียวของชาวต่างชาติที่เป็นคนจ่ายเงินเนี่ยไม่เกี่ยวเลยแต่ทีนี้ก็มีทางเลือกที่สามารถทำได้ <laughs> ก็คือการเช่าซื้อนั่นเป็นการทำสัญญาเช่า30ปีนั่นเองที่พูดไปตอนแรกที่เขายังสามารถเป็นชื่อของเขาได้แต่ว่าได้แค่ในระยะเวลาสัญญาเช่า ครับก็คือการเช่าอสังหาสำหรับชาวต่างชาติเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในไทยเพราะเนื่องจากมีกฎเกณฑ์ไม่มากเป็นวิธีที่ถือว่าสะดวก อย่างนี้แสดงว่า Special Tourist Visa ก็คือใช้แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมก็คือถ้าเขาซื้อไว้แล้วแต่มันไม่ใช่คอนโดอ่ะคือเขาเป็นชื่อตัวเองได้แค่คอนโดไงถ้ามันเป็นบ้านหรือเป็นที่ดินอ่ะก็คือต้องเป็นชื่อของคู่สมรสแทนใช่ไหม แล้วทีนี้เขาจะเอาอันไหนมายื่นวีซ่า STV ก็น่าจะเป็นสัญญาเช่านี่แหละ การเช่าอสังหาสำหรับชาวต่างชาติมี2รูปแบบคือเช่าระยะสั้นและระยะยาวเช่าระยะสั้นคือสัญญาเช่าไม่เกิน3ปีไม่ต้องจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานเพียงมีสัญญาเช่าระหว่างผู้เช่าและผู้ให้เช่าเท่านั้น อันนี้ก็เป็นมุกหนึ่งนะถ้าใครทำได้ก็คือเป็นแบบเช่าสั้นๆน่ะแล้วเอาไปยื่นวีซ่า STV เนี่ยหรือการเช่าระยะยาวคือตั้งแต่3ปีขึ้นไปอันนี้ต้องไปทำที่สำนักงานที่ดินก็คงไม่ทันกินนะที่จะมายื่นวีซ่าฉะนั้นต้องเป็นของที่มีอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นใครที่จะไปยื่นวีซ่า STV ก็ต้องเป็นระยะสั้นนี่แหละแต่ทำสัญญาเช่าถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยได้ไม่เกิน30ปี จากทั้งหมดนี้ยังเห็นได้ว่ากฎหมายไทยของเรายังคงมีการปกป้องทรัพย์สินในเมืองไทยแต่ก็เอื้อให้ชาวต่างชาติที่จะเข้ามาอาศัยและทำงานในประเทศไทยได้เช่นกันซึ่งต้องทำตามกฎเกณฑ์ของบ้านเราให้ถูกต้องซึ่งก็มีอยู่หลายวิธีให้เลือกตามความเหมาะสม ตรงนี้คือจากที่ออฟรู้นะวีซ่าของเราเนี่ยคือชาวต่างชาติจะขอวีซ่าเนี่ยก็คือจะอยู่ได้แค่ระยะสั้นใช่ไหม ถ้าสมัยก่อนก่อนโควิดก็มีฟรีวีซ่าได้อยู่30วันแต่ถ้าขอวีซ่าจะอยู่ได้60วันแต่ถ้าเกิดว่าจะอยู่มากกว่า60อย่างเช่น90วันหรืออยู่ได้ปีนึงถ้าคนธรรมดาที่ยังไม่เกษียณก็อายุยังไม่ถึง50ก็อยู่ได้มากสุด90วัน แต่ถ้าเกิดจะอยู่นานกว่านั้นจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องเงินเรื่องการสมรสก็คือทำเกี่ยวกับพวกสัญญาเช่าหรือซื้อคอนโดเนี่ยเพื่อให้ไปขอวีซ่า STV ที่จะอยู่ได้ถึง9เดือนคือถ้าจะอยู่ยาวหน่อยต้องมีเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยนะครับก็ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับหัวข้อที่พูดนะก็สามารถแบ่งปันหรือแชร์ความรู้ให้กับเราได้นะเพื่อจะได้มีคนมีความรู้เรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ